สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมา สอนทุกคนนะครับ เชื่อมบัญชี EA นะครับผมของเกม FC Mobile นะครับผมก็นี่ทำตามผมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกกดไปที่ฟันเฟืองนะครับผมทุกคนจะเห็นว่าผูกบัญชีนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไป คุณจะเห็นไอ้นี่นะครับบัญชี EA นะครับ นี่นะครับมันจะได้ของขวัญด้วยนะทุกคน ใช่ผมไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันนะแล้วก็กดเข้าไปเลยทุกคนนี่มันก็จะให้กรอกเมลนะครับผม เมลที่ทุกคนต้องการจะเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกเมลสักครู่นะครับ ทุกคนเอาเมลไหนก็ได้นะครับผมที่ทุกคนไม่ใช้หรือว่าที่สามารถใช้ได้นะครับ ผมกรอกเรียบร้อยละ นี่นะครับผมแล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยนะครับทุกคน มันก็จะส่งเลขไปทางเมลเรานะครับนี่นะครับเลข5หลักนะครับ แล้วก็ก๊อปมาเลย นี่แล้วก็วางไปนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็ มันก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลยทุกคน นี่นะครับ โอเคนี่นะครับผมก็รอมันโหลดสักครู่นะครับทุกคน สักแป๊บหนึ่งนี่นะครับเราก็สามารถเช็คได้เลยนะครับผมว่ามันขึ้นติ๊กถูกยังครับนี่ของผมก็ขึ้นละเรียบร้อยอันนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วครับผมการผูกบัญชีไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับผมแค่ใช้เมลเดียวนะครับเพื่อผูกบัญชีนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเติมเกมอะไรอย่างนี้นะครับจะได้ง่ายนะครับลืมบอกทุกคนนะครับทุกคนตั้งเป็นอายุ18ขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ